คิมเบอร์ลี่ เปิดใจเรื่องโรคร้ายและการดูแลสุขภาพเพื่ออนาคต คิมผ่านมรสุมสุขภาพตรวจเจอภูมิคุ้มกันบกพร่องร่างกายอักเสบแต่หัวใจยังแข็งแกร่ง เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่งและการดูแลตัวเองเป็นอย่างดีสำหรับคิม คิมเบอร์ลี่ แอน โวลเทมัส แต่ใครจะคิดว่าผู้หญิงที่รักสุขภาพและออกกำลังกายสม่ำเสมอกลับต้องเผชิญกับบททดสอบสุดยากในชีวิตเมื่อเธอพบว่าตัวเองป่วยเป็นโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องส่งผลให้ร่างกายเกิดการอักเสบแม้จะเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากแต่คิมก็ยังยิ้มสู้พร้อมจับมือกับสามีสุดที่รัก หมากปริญ เดินหน้าดูแลตัวเองและให้กำลังใจทุกคนที่กำลังเผชิญกับโรคภัยเช่นกัน หันมาใส่ใจสุขภาพหลังผ่านช่วงเวลาสุดเครียด ล่าสุดคิมปรากฏตัวในงาน SiamParagon เวิลด์แฟชั่นเทรนด์สปริงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า ณ ศูนย์การค้า SiamParagon ในฐานะแบรนด์แอมบาสเดอร์ของ Dior เธอดูสวยสง่าและสดใสเหมือนเคยแต่ลึกๆแล้วภายในเธอกลับต้องเผชิญกับเรื่องหนักหนาที่เปลี่ยนมุมมองชีวิตของเธอไปอย่างสิ้นเชิง ช่วงนี้เน้นสุขภาพเป็นหลักเลยค่ะ ก่อนหน้านี้คิมออกกำลังกายเยอะอยู่แล้วแต่ตอนนี้ให้ความสำคัญกับมันมากขึ้นไปอีกอาจจะไม่ได้เล่นเทนนิสทุกวันแต่ก็สลับกันไปกับ Fitness เพราะเมื่อเดือนที่แล้วคิมตรวจร่างกายแล้วพบว่าตัวเองมีอาการภูมิคุ้มกันบกพร่อง ซึ่งทำให้ร่างกายเกิดการอักเสบหลายจุด ตอนนั้นตกใจและเครียดมาก เพราะก่อนหน้านี้คิมคิดว่าตัวเองแข็งแรงมากดูแลตัวเองดีมาตลอด แต่พอรู้ผล มันทำให้เราต้องกลับมาทบทวนว่าจริงๆแล้วร่างกายเราต้องการอะไรมากกว่าที่เราคิด เกือบคิดว่าตัวเองเป็นมะเร็ง จุดเปลี่ยนของชีวิต คิมเล่าด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่าการตรวจพบโรคนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยโดยเฉพาะช่วงที่แพทย์ยังไม่สามารถวินิจฉัยได้แน่ชัด ตอนแรกคุณหมอแทบจะวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งเลยค่ะ ตอนนั้นใจคิมตกไปอยู่ตาตุ่มเลย เพราะมันเป็นอะไรที่ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเอง เราต้องตัดชิ้นเนื้อไปตรวจความรู้สึกช่วงนั้นมันหนักมากจริงๆเครียดมาก แต่สุดท้ายก็พบว่าไม่ใช่มะเร็งแต่ก็ยังเป็นโรคที่ต้องได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่องต้องฉีดยาทุกอาทิตย์และปรับวิถีชีวิตใหม่หมด LongCovid ตัวการสำคัญที่ไม่คาดคิด คิมเผยว่าสาเหตุหลักของโรคนี้มาจากการเป็นภูมิแพ้ที่เธอเป็นอยู่แล้วแต่สิ่งที่ทำให้อาการหนักขึ้นคือผลกระทบจาก LongCovid คิมเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วและเป็นแบบหนักมาก พอตรวจไปตรวจมา กลายเป็นว่าภูมิคุ้มกันบกพร่องและเกิดการอักเสบในหลายๆจุด ซึ่งอาจเป็นผลจาก LongCovid ทั้งๆที่คิมเคยเป็นโควิดแค่ครั้งเดียวเอง ตอนนั้นก็คิดว่าหายแล้วไม่คิดว่ามันจะส่งผลต่อร่างกายในระยะยาวขนาดนี้ ตอนนี้คิมเองก็ยังไม่เข้าใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าร่างกายกำลังเผชิญกับอะไรอยู่แต่มันก็มีวิธีรักษา ซึ่งคิมก็ต้องลองดูว่ามันจะได้ผลแค่ไหน เลื่อน plan มีน้องขอรักษาตัวก่อน อีกหนึ่งผลกระทบของโรคนี้ที่ทำให้คิมต้องคิดหนักคือเรื่องของการมีลูก คิมอยากมีน้องมากค่ะ แต่พอเจอเรื่องนี้เข้าไป ก็ต้องขยับ plan ออกไปก่อน เพราะต้องรักษาตัวเองให้แข็งแรงก่อนคิดว่าถ้าร่างกายพร้อมกว่านี้ค่อยว่ากันอีกที หมากและเพื่อนๆอยู่เคียงข้างไม่ห่าง แม้จะเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากแต่คิมก็ได้รับกำลังใจจากคนรอบตัวอย่างเต็มเปี่ยมโดยเฉพาะ หมากปริญ ที่อยู่ข้างเธอเสมอรวมถึงเพื่อนๆที่รักเธอมาก วันที่ไปฟังผลตรวจคิมไม่ได้ไปคนเดียวเลยค่ะยาย่าพี่แบร์พี่สุดผู้จัดการและเพื่อนๆมาด้วยกันหมดจนคุณหมอยังตกใจทุกคนคอยให้กำลังใจเรานั่นทำให้คิมรู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากที่มีคนที่รักเราอยู่รอบข้าง ไม่ปล่อยให้โรคมาทำลายความสุขใช้ชีวิตให้ดีที่สุด แม้จะต้องรักษาตัวต่อเนื่องแต่คิมก็ยังคงใช้ชีวิตตามปกติและพยายามปรับตัวให้ดีที่สุด คุณหมอไม่ได้ห้ามอะไรเลย บอกว่าให้ใช้ชีวิตได้ปกติแค่ต้องมาฉีดยาทุกอาทิตย์ ส่วนเรื่องความเครียดคิมไม่ค่อยเก็บไว้กับตัวเองนานค่ะร้องไห้ก็ร้องไปเลยวันนั้นพอวันรุ่งขึ้นก็ตื่นมาใช้ชีวิตเหมือนเดิม เพราะคิมเชื่อว่าถ้าเรามัวแต่เครียดมันก็จะยิ่งทำให้ร่างกายแย่ลงไปอีก ส่งต่อพลังใจให้ทุกคนที่เผชิญกับปัญหาสุขภาพ สุดท้ายคิมอยากส่งต่อกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังเผชิญกับปัญหาสุขภาพว่าทุกอย่างมีทางออกเสมอ คิมเข้าใจเลยค่ะว่าเวลารู้ว่าเราป่วยมันเป็นความรู้สึกที่กลัวและเครียดมาก แต่คิมอยากให้ทุกคนเชื่อว่าทุกโรคมีทางรักษาขอแค่เราใส่ใจตัวเองหาหมอให้ไวและมีความหวังเสมอที่สำคัญอย่าปล่อยให้มันมาทำลายความสุขของเราเพราะชีวิตมีอะไรให้เราทำอีกเยอะมากอย่าลืมว่าจิตใจที่เข้มแข็งก็เป็นอีกหนึ่งทางในการรักษาตัวเองค่ะ